ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนที่ธนาคารไทยพาณิชย์ กสิกรไทย กรุงไทย กรุงเทพ กรุงศรีอยุธยา TMB ธนชาติ ธนาคารออมสิน ธนาคารธกส ทำแบบนี้ คลิปนี้ครับผมจะมาบอกวิธีง่ายๆครับที่คุณจะสามารถผูกบัญชีพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนที่ธนาคารเลยนะครับ วิธีนี้เป็นวิธีที่ธนาคาร จริงๆแล้วเนี่ยผมมีสอนคลิปไว้หลายคลิปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิธีที่คุณจะทำด้วยตัวเองที่บ้านผ่าน ผ่านมือถือของคุณนะครับ โดยผ่านแอปพลิเคชันของธนาคาร โดยหลังวิดีโอนี้จะมีคลิปนั้นแนะนำแล้วก็มีคลิปหนึ่งที่ทำผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ก็หลังวิดีโอนี้จะมีคลิปนั้นแนะนำเช่นกัน ส่วนคลิปนี้จะมาบอกว่าถ้าเกิดคุณอยากจะไปทำที่ธนาคารเลยครับ จริงๆแล้วเนี่ยธนาคารที่ผมกล่าวมาในตรงนี้ครับ ก็ยังมีธนาคารอื่นทำได้หมดนะครับ ธนาคารไหนที่เปิดบริการพร้อมเพย์ทำได้หมด ธนาคารที่ผมพูดตรงนี้ก็คือเขาเปิดบริการพร้อมเพย์อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดมันมีธนาคารอื่นที่ผมไม่ได้พูดนี้ แต่เขาเปิดบริการพร้อมเพย์คุณก็สามารถไปทำโดยวิธีนี้ได้ครับ วิธีการทำนั้นง่ายมากครับ อันดับแรกครับ คือข้อที่หนึ่งนะครับ คือคุณต้องไปที่ธนาคารนั้นนะครับ ไปธนาคารนั้น คือให้คุณเดินทางไปที่ธนาคารนั้นๆเลย ไม่ว่าจะเป็นอ่ะสมมติคุณไปไทยพาณิชย์ก็ไปธนาคารไทยพาณิชย์ ไปกสิกรก็กสิกรกรุงเทพก็ได้ แล้วแต่คุณสะดวกครับ จะไปธนาคารไหนก็ได้นะจะไป TMB ธนชาติก็ได้ครับ TMB ธนชาติคือตอนนี้เขารวมกันแล้วนะครับ ปกติแล้วเนี่ยมันเป็น TMB กับธนชาตินะตอนนี้เนี่ยเขารวมรวมเป็นอันเดียวกัน ก็คือเป็น TMB ธนชาตินะครับ ก็คุณจะไปธนาคารไหนก็ได้ครับนะให้คุณไปธนาคารนั้นเสร็จ อันดับที่สองครับ คุณบอกพนักงานนะครับ บอกพนักงานนะครับ บอกพนักงานที่กดคิวที่อะไรเนี่ยว่ามาทำพร้อมเพย์บอกพนักงานนะครับ ผมว่ามาทำพร้อมเพย์พร้อมเพย์นะครับเอาเอาเอาเป็นว่าผมเขียนบอกผมใช้คำว่าบอกพร้อมเพย์แล้วกัน บอกพร้อมเพย์โอเค ก็คือบอกพนักงานว่าจะมาทำพร้อมเพย์ผูกกับบัตรประชาชนนะครับ แล้วพนักงานก็จะกดคิวให้กับคุณพอเขากดคิวให้กับคุณเสร็จครับ สิ่งที่คุณต้องทำต่อจากนั้นก็คือรอคิว นั่งรอไปนะครับ ไม่ว่าจะธนาคารไหนก็แล้วแต่รอคิวรอเขาเรียกคิวคุณนะครับ จากนั้นเนี่ยเขาก็ธนาคารเนี่ยเขาก็จะ พอเขาเรียกคิวคุณนะครับ เรียกคิว เรียกคิวเสร็จครับ อันที่สี่ก็คือทำพร้อมเพย์เลย ก็คือพอคุณเรียกคิวเสร็จใช่ไหมครับ พนักงานเขาก็จะถามข้อมูลคุณนะครับ โดยเอาอาจจะเป็นเอาบัญชีอ๋ออย่าลืมนะครับ สิ่งที่คุณต้องเตรียมไปนะครับบัญชีธนาคารไปด้วยนะครับ บัญชีธนาคารและบัตรประจำตัวประชาชนนะครับสองอย่างนี้ต้องเอาไปทุกครั้งที่ไปธนาคารนี้ทุกท่านรู้อยู่แล้วแต่ผมเตือนอีกทีหนึ่งครับ คุณต้องเอาเลขที่บัญชีของคุณนะครับ ก็คือเอาสมุดบัญชีอ่ะนะฮะสมุดบัญชีธนาคารอะไรที่คุณจะไปทำสมมุติจะไปไทยพาณิชย์คุณเอาสมุดบัญชีไทยพาณิชย์ไปด้วย สมมุติจะไปทำ TMB ธนชาติก็เอา TMB ธนชาติไปด้วย สมมุติคุณจะเอาของกรุงศรีคุณก็เอาของกรุงศรีไปด้วยนะครับผมอ่ะตรงนี้ก็คือเอาบัญชีธนาคารของคุณไปแล้วก็บัตรประจำตัวประชาชนครับบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยอาจจะดูเหมือนไม่สำคัญนะครับผมแต่ว่า สำคัญมากๆครับ มันมีผลมีผลมากๆเลยกับการที่คุณจะ ทำได้ไม่ได้นะผมเพราะว่าเวลาสมมุติว่า ธุรกรรมต่างๆครับไม่ว่าจะกดเงินอะไรพวกนี้ไปที่คุณไปธนาคารอ่ะเขาต้องใช้หมดตลอดนะครับผมต้องใช้ ต้องใช้ข้อมูลตรงนี้ตลอดนะครับผมอ่าหวังว่าทุกท่านจะเตรียมให้พร้อมนะครับ อ่าและคุณหลังจากที่ ทำพร้อมเพย์กับพนักงานแล้วนะครับก็พนักงานเขาก็จะจัดทำให้คุณทุกอย่างนะฮะคุณก็ทำตามที่เขาบอกครับแต่หลักๆที่คุณต้องใช้เนี่ยคือใช้สมุดบัญชีธนาคารคุณแล้วก็หมายบัตรแล้วก็บัตรประจำตัวประชาชนนะครับสองอย่างนะฮะอ่าแล้วพอคุณทำเสร็จครับ ก็เขาก็จะบอกว่าทำเสร็จแล้วนะรอพนักงานบอกทำเสร็จแล้ว ก็เท่านี้เองก็เป็นอันจบขั้นตอนครับง่ายๆเท่านี้เองครับคุณก็ ไปบอกพนักงานแบบทำที่ผมบอกนะครับอ่าทวนกันอีกทีครับอันดับแรกไปธนาคารนั้นๆที่คุณต้องการไปครับไม่ว่าธนาคารไหนก็แล้วแต่นะครับไปเสร็จบอก บอกพนักงานนะว่าจะทำพร้อมเพย์เขาก็จะกดคิวให้คุณหลังจากนั้นครับสามก็คือเขาจะเรียกคิวคุณก็รอรอเขาเรียกคิวครับ หลังจากนั้นครับคุณก็บอกพนักงานว่าอีกทีนึงว่าจะทำพร้อมเพย์พนักงานเขาก็จะทำพร้อมเพย์ให้กับคุณนะครับก็จะขอข้อมูลคุณโดยเอาสมุดบัญชีธนาคารของคุณกับ บัตรประจำตัวประชาชนของคุณ สมุดบัญชีกับบัตรประจำตัวประชาชนครับที่เขาต้องใช้ ใช้เสร็จครับสิ่งต่อไปก็คือเขาก็จะบอกคุณว่าทำเสร็จเรียบร้อยหน้าที่ของคุณก็พอทำเสร็จก็เสร็จแล้วครับแค่นี้เองครับคุณก็สามารถผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนที่ธนาคารต่างๆที่คุณต้องการที่คุณอยากจะไปได้ครับเห็นไหมครับง่ายมากเลยใช่ไหมครับ ถ้าคุณมีคำถามเพิ่มเติมใดๆนะครับก็พิมพ์มาเล่าให้ฟังพูดคุยสอบถามผมได้นะครับอย่าลืมนะครับจริงๆแล้ววิธีในการทำพร้อมเพย์เนี่ยยังมีอีกสองวิธีซึ่งผมทำคลิปเอาไว้ให้คุณแล้วนะครับหลังวิดีโอเนี้ยจะมีคลิปสองคลิปนั้นแนะนำคลิปแรกครับเป็นคลิปที่บอกว่าคุณจะสมัครพร้อมเพย์อย่างไรโดยใช้มือถือของคุณนะครับก็ผ่านแอป ของธนาคารต่างๆครับเขาก็จะมีผมมาอธิบายไว้หมดครับทุกธนาคารเลยนะ ไว้หมดแล้วนะครับคุณสามารถไปศึกษาอ่าน แล้วก็ทำตามในขั้นตอนตรงนั้นได้นะครับ ส่วนต่อไปครับอันนี้ในกรณีที่คิวธนาคารเนี่ยอาจจะมีนานนะครับอาจจะรอไม่ไหวอาจจะแบบมีอะไรก็แล้วแต่นะครับ ในที่นี้ครับคุณสามารถทำพร้อมเพย์ ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ได้นะครับซึ่งผมมีจัดทำคลิปเอาไว้แล้วส่วนวิธีที่อยู่ใน ในตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยหลังวิดีโอนี้จะมีคลิปนั้นแนะนำนะครับส่วนวิธีที่ผมเล่าในคลิปนี้เนี่ยคือมันเหมาะสำหรับ บางท่านที่ไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม นะครับก็ไปที่ตู้ก็ไม่ได้แล้วไม่มีแอปธนาคารด้วยนะครับก็ทำวิธีนี้ดีที่สุดจะเหมาะกับคุณที่สุดครับเพราะว่ามันไม่ต้องใช้บัตร มันไม่ต้องใช้บัตร เอ ที เอ็ม นะครับแล้วก็ไม่ต้องใช้ เรียกว่าไม่ต้องใช้บัตร เอ ที เอ็ม ก็คือใช้ข้อมูลของที่บัตรประจำตัวประชาชนของคุณกับ เลขบัญชีของคุณของสมุดบัญชีของคุณเลยครับไม่ต้องใช้ไอ้ตรงข้อมูลตรงนั้นเลยนะครับก็คือไม่ต้องใช้แอปธนาคารด้วยนะครับแล้วไม่ต้องใช้ นั่นนะครับก็คือข้อเทียมข้อมูลที่ผมบอกไปนะครับ หลักๆนั้นนะวิธีในคลิปนี้เนี่ยจะช่วยและทำให้ทุกคนแน่นอนนะฮะเพราะว่าบางท่านเนี่ยก็มีบอกผมมานะครับว่า ลองทำแล้วเนี่ยมันไม่มีแอปธนาคารมันก็ทำไม่ได้นะลองดูคลิปแล้วก็ลองไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม ก็ไปทำที่ตู้ เอ ที เอ็ม ไม่ได้นะผมเข้าใจอย่างสุดซึ้งเลยครับในส่วนนี้นะครับ อย่างไรก็ลองไปดูคลิปเหล่านั้นนะครับแล้วถ้าเกิดสำหรับเพื่อนๆพี่น้องที่ติดตามผมนะฮะในช่องทาง YouTube ช่องผมช่องนี้ครับเราไม่มีเรื่องเราไม่ได้มีเรื่องราวแค่นี้นะครับเรามีสอนการคุณหาเงินในโลกออนไลน์ สอนคุณในเรื่องการใช้แอปต่างๆไม่ว่าจะเป็นแอป Facebook YouTube ไลน์ นะฮะ Instagram สอนทุกอย่างครับจริงๆมีเยอะมากมายครับสอนซื้อของใน Lazada ซื้อของใน Shopee กดอย่างไรทำอย่างไรแบบไหนนะครับมีสอนไว้ทุกอย่างทุกวิธีนะครับซึ่งวิธีที่คุณจะเข้าไปดูวิธีที่ผมสอนเนี่ย ผมสอนไว้เยอะครับแล้วคลิปที่ผมสอนเนี่ยผมมีจัดหมวดหมู่ไว้อย่างชัดเจนโดยคุณสามารถดูได้โดยกดชื่อคลิปนี้แล้วจะมีให้แอดไลน์นะกดชื่อคลิปเสร็จก็แอดไลน์ผมมาได้เลยครับแล้วมาดูนะครับมันก็จะมีพอแอดไลน์เสร็จเนี่ย เขาก็จะผมตั้งข้อมูลเอาไว้แล้วครับว่าคุณอยากจะดูเรื่องไหนก็ลองศึกษาตามเรื่องที่ ให้ดูได้เลยครับและคุณผมหวังว่านะจุดมุ่งหมายของผมในการทำช่อง YouTube นี้ก็คือ เราต้องการให้คุณเนี่ย ผมเนี่ยต้องการให้คุณ ใช้มือถือเป็นแล้วก็ใช้มือถือให้มันเกิดประโยชน์กับเงินที่คุณจ่ายไปครับบางท่านซื้อมือถือ สองสาม หมื่นบางท่านซื้อมือถือ เจ็ดแปดพัน นะฮะหมื่นหนึ่งนะฮะ แล้วใช้ไม่คุ้มค่าครับผมต้องการให้คุณใช้มือถืออย่างคุ้มค่าเลยจะทำช่องนี้ขึ้นมาเพื่อช่วยคุณแล้วก็แนะนำคุณ สอนคุณให้ทำยังไงก็ได้ให้ใช้มือถือของคุณให้เต็มประสิทธิภาพของมันทำเงินให้กับคุณได้ทำทุกอย่างให้คุณได้ครับ โดยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าวิธีหาเงินในโลกออนไลน์ผมมีคลิปหนึ่งครับที่อยากแนะนำให้ดูโดยกดชื่อคลิปนี้แล้วเลื่อนมาดู แล้วจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตู้ เอ ที เอ็ม ที่ผมบอกนะครับบอกที่ทำสมัครพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนที่ตู้ เอ ที เอ็ม กับ ที่แอปมือถือแอปธนาคารนะครับก็สามารถกดชื่อคลิปนี้เลื่อนลงมาดูได้ก็จะมีคลิปนั้นแนะนำครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมมาถึงเวลานี้นะครับก็สำหรับวันนี้ครับต้องขอบคุณมากๆนะฮะยังไงมีคำถามอะไรพิมพ์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้สำหรับวันนี้คลิปนี้ต้องไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ